รถไฟขบวน 259 นะครับ ธนบุรีน้ำตกนะครับ วันนี้ปู่ GK นะครับทำขบวนนะครับ วันนี้มาทั้งหมด 5 คันนะครับ เป็นรถนั่งธรรมดานะครับ ขบวน 259 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK 4038 ครับ ลอดสะพานยกระดับนะครับ สายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ปู่ GEK มาเองเลยนะครับ 4038 ครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ขบวนที่ 259 นะครับ เป็นรถไฟ ธรรมดานะครับ เป็นขบวนรถนั่งธรรมดาทั้งขบวนนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ